สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานจะต้องทำความสะอาดโรงจอดรถนะครับ แล้วก็ที่เก็บหญ้าครับ เมื่อวานก็ได้เคลียร์ออกไปบางส่วนแล้วครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ก็ต้องเก็บอีกครับ เพราะว่าจุดนี้เดี๋ยว เขาจะมีพวกโต๊ะพวกอะไรมาวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เราจะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แต่ก่อนจะมีหญ้าแล้วก็ขี้เลื่อยครับ แต่ขี้เลื่อยนั้นย้ายไปอยู่ในไซต์งานแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่หญ้าเป็นบางส่วนครับ เพราะว่าเราหนีบแล้วมันหลุดจากแพ็คที่ว่าพลาสติกเราหนีบไว้ครับ มันลื่นครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดเก็บให้เรียบร้อยครับ เคลียร์พื้นที่ครับ งานวันนี้นี่ครับหน้างาน ช่วงหน้าร้อนก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มีงานตรงนั้นตรงนี้หลังจากเราให้อาหารวัวเสร็จนะครับ พอเคลียร์พื้นที่เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเป่าฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยครับหญ้าก้อนนึงก็หนักประมาณ 25 กิโลกรัมนะครับ เราต้องไปจัดเรียงวางอีกครับเพื่อนแต่ละก้อนนี่หนักมากเลยครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ การงานการเงินเจริญก้าวหน้านะครับ